O:IC REPORT
เห็นแล้วชอบไปหมดจะใครก็รักไปหมดเหมือนต้องมนต์สะกดโอยโอยใจแตกอีกแล้วเราเห็นแล้วชอบไปหมดจะใครก็รักไปหมดใจฉันอยากจะโดดโดดโดดเข้าไปรักเลย
ครับผมตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยครับ จะไปแล้วครับ จะไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ
สนุกมากครับ เต้นเต้นกันเต็มที่ครับผม
อยากจะขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนครับผมที่ให้กำลังใจเราแล้วเราก็จะทำให้ดีที่สุดครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฉันว่าเธอเข้าใจ
ถ้าโอกาสหน้ามีอีกขอให้อายเขาเจ้ามาอีกเด้อจ้า
คอยฮักเจ้าหลายเด้อจ้า
แงงแงง
อยากอยากเจอพี่โรดมากๆให้มาโรงเรียนเชียงยืนพิทยาคมอีกเด้อจ้าขอให้โอกาสหน้าโอกาสให้พี่โรดพี่ต้อยแล้วก็ว่องแบงค์มังกี้มาอีกลีๆค่ะ
พวกเราชาวเชียงยืนพิทยาคมรักพี่โรดค่ะ
ถ้าโอกาสหน้ามีอีกขอให้อายเขาเจ้ามาอีกเด้อจ้า
คอยฮักเจ้าหลายเด้อจ้า
แงงแงง
อยากอยากเจอพี่โรดมาก
ๆให้มาโรงเรียนเชียงยืนพิทยาคมอีกเด้อจ้าขอให้โอกาสหน้าโอกาสให้พี่โรดพี่ต้อยแล้วก็ว่องแบงค์มังกี้มาอีกลีๆค่ะ
พวกเราชาวเชียงยืนพิทยาคมรักพี่โรดค่ะ
อย่าทรมานด้วยคำ อีก เดี๋ยวลูกหลานมาก็พอนะคะ
ไปกับเขาได้พอ
ยังตื่นเต้นไม่หายเลยนะคะเมื่อกี้ขึ้นไม่ร้องแล้วน้องๆน่ารักมากน่ารักมากเนี่ยกรี๊ดกันแบบว่าดังมากไหนกรี๊ดให้ฟังหน่อยสิ น่ารักมากเลยอ่ะเราไม่เคยคิดว่าคนจะกรี๊ดให้เราแบบนี้เลยอ่ะเราดีใจมากเลยก็เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายรูปกับน้องๆก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาคุยกัน
ใจฉันอยากจะโดดโดดโดดเข้าไปรักเลย